อ้าวนี่
อันนี้ก็เป็นจุด น่าจะเป็น
นี่ผู้ร้อน
น้ำพุ ตรงนี้จะร้อนเลยมั้งเนี่ยแล้วก็ส่งต่อท่อไปตรงนู้นค่ะ จะไม่ใช้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจุด
น่าจะอย่างนั้น
ที่ร้อนเลยเหมือนตรงนี้จะเป็น เขาเรียก
อุณหภูมิ45องศา
เขาว่ากันว่านะคะ เออจากทฤษฎีที่เรียน แต่เรียน <laughs> ยังไม่ครบเท่าไหร่เออ
เรียนยังไม่จบ
เขาบอกว่าตรงไหนที่มันมีน้ำพุร้อนตรงนั้นจะเคยมีปล่องไฟปล่องภูเขาไฟอะไรประมาณเนี้ย
ภูเขาไฟใช่ไหม โอเคนี่
นี่เราเจอสารค่ะ
ข้อห้ามนะครับ ห้ามลง
อ่า
ห้ามตักน้ำออกนะครับนี่ปรับ 100,000นะครับ
บ่อนี้ห้ามลงนะคะสุกนะคะ
<laughs> ไม่สุก45ไม่สุก
อ๋อ
แต่ห้ามลงครับ อ้าว
อุ๊ยแต่ก็จริงๆอะตั้งใจว่าจะมาตอนกลางวันอะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเผื่อกลางวันเราไปที่อื่น
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนที่มานอนที่นี่ใช่ไหมคะ
น่าจะอย่างนั้น จะอยู่นี่สัก2 คืนนะครับ
ไหนๆก็มาแล้วไงระยะทางมันไกลงั้นเราก็นอนทั้ง2
ไกลมาก
คืนแล้วกัน อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อบอุ่นร่างกายก่อน
เออเรา เท้าค่ะ
ถอดดู นี่มา อาบน้ำเย็นก่อน
ติดไปอยู่ มา เดี๋ยว ที่น้ำน้ำไม่ร้อน เวลาที่เราทำวางนี่วางกับข้าแม่อะ เวลาที่เราโดน น้ำนะเราต้องเริ่มจากเท้าก่อนนะคะ
อืม
เพราะว่าความดันเลือด มันถ้าเราไปตรงส่วนอื่นก่อนมันจะไม่โอเคนะเดี๋ยวความดันเลือดมันจะนี่แล้วเราก็ค่อยๆลงขึ้นมานะ
อ่า
ขึ้นขึ้นลงอยู่ตรงเนี้ยนะ
อ้าวลาดหัวสักที <laughs>
รอให้มันไม่เอาไม่ลาดหัว แค่นี้ทำให้ร่างกายรู้สึกว่าเราโดนน้ำแล้ว
อืม
หลังจากนั้นจากคุณที่คุณยายกับคุณตาเขาบอกนะ อุณหภูมิในเลือดมันจะได้ไม่ เขาเรียกอะไรอะ
อืม
เวลามันโดนความร้อนมันจะไม่นี่เกินไปอ่ะเขาเรียก เออพูดไม่ถูก มาดูโอเลย ค่าเรียนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่นานๆหนาว
อ๋อ โซซิกแพค
ตอนนี้โซซิกแพค ไหนซิกแพค
มีป่ะ
เริ่มจะหนาวแล้วจ้า
พลาดไว้ก่อน เรามาอาบน้ำไกลมากนะครับ
<laughs>
ยังไงเราต้องแช่ทั้งตัวอยู่แล้วนะ
เออ
นู่นเราไปแช่บ่อนะ
ไป
โอ้ย
เร็วคุณตาคุณป้าเขาลงไปหมดละ เหลือลูกชายยังไม่มาลีลาเหลือเกิน เราจะไม่ให้โดนหัวเรา
แช่หมดอ่ะ
<laughs> มันหนาวเร็ว
ไป
วิบัติตกไปอะไรปะ จ้ะโอ้อยากจะลงแล้วจะผ่อนคลายผ่อนคลาย
เออ
ไปจ้า
โอ้ ร้อนจริงๆครับ
อุ้ย
ขอโทษนะหนู
โอ้
ค่ะ
ลองลดต้นคอ
ถ้าร้อนขนาดนี้มันจะช่วยผ่อนคลายอะไรบ้างคะ
ลดต้นคอหน่อย
แล้วจะรู้สึกโล่ง
โอ้ย
ตัว
โอ้ เป็นไงบ้าง
ดีนะคะ
ฮะ
สดชื่นดี
สดชื่น
แทนที่เราจะร้อนนะแต่ว่าพอเวลาที่เราไปโดนน้ำเย็นแล้วอะแล้วกลับมาลงอีกทีนึงจะรู้สึกดี
ถอนขนได้ยังครับ
อย่าง
ถอนขนเนาะ
ไม่ได้
โอ้เป็นไงลูก ฮะโอ้ นิ่งเลย
อันนี้โดนน้ำร้อนไม่ได้
โดนน้ำร้อนไม่ได้ใช่ไหมเอาลาดซะ โอ้ สีผิวเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ เป็นไงฮะ โอ้
อู้ใจเต้นแรงปะ
เกือบไม่รอดนะครับ
<laughs> แช่ให้พอดีนะคะ ถ้าร่างกายเราไม่ไหวก็พอค่ะ
แช่ประมาณ3 นาทีนะครับ
มากกว่านั้น5 ถึง 10 นาทีได้
เมื่อกี้ผมแช่ไปเกือบ10 นาที มึนหัวเลยครับนี่ต้องมา ปรับความดัน ในเรียกอะไร ความดันกระแสเลือดใหม่
ความดันเลือด
ต้องมาแช่น้ำเย็นนะครับให้อุณหภูมิลดลงนิดนึง
คนเราร่างกายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าไปฝืนนะถ้าแบบว่าเรารู้สึกว่าเราใจไม่เต้นไม่โอเคแล้วเราก็
เวลาสีผิวเปลี่ยนนะ
ลง เปลี่ยนค่ะขาวขึ้นเลยค่ะ
ขาวขึ้นไหม
ค่ะ
เอาใครอยากขาวมาที่นี่ครับ
<laughs> ขาวทันตา
เอาเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะเรามีเพื่อนๆเราได้เพื่อนๆคนใหม่นะคะเต็มไปหมดเลยคุณตา
เพียบเลยนะครับ
อัธยาศัยดีกันทุกคนเลยค่ะมาจากต่างที่นะคะแต่ว่าเรามารู้จักกันที่นี่บางท่านก็เหมือนจะรู้จักเราด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเราดังมากนะครับ
นะคะ เขาบอกว่าเอ๊ะคนคุ้นหน้าเอ๊ะมาถึงราชบุรียังมีคนคุ้นหน้าเรานะคะ
คุณน่านนะครับ
ใช่
นึกว่าดารา
ใช่แต่คือคุ้นหน้าทุกท่านเลยค่ะ
โชคดีครับผม
ค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักแล้วนะฮะ โอ้